สวัสดีครับคุณผู้ชมนะครับวันนี้ผมอยู่กับ product ชิ้นใหม่ของค่าย FOCAL นะครับต้องบอกก่อนเห็นแบบนี้อันนี้คือในส่วนของตัว sub นะครับอันนี้เขาเรียกว่า sub Twin นะฮะเป็น iBus รุ่น Twin นะครับ Twin ก็คืออันนี้ได้ sub ถึงสองชุดนะครับ เป็นตัว sub เป็นตู้นะฮะนี่ฮะดูตัวจริงได้เลยนะครับนี่ฮะอันนี้คือดอกของตัว sub อันนี้เป็นตู้นะครับดีไซน์เป็นตู้นะฮะนี่ครับ บนหลังตู้จะมีโลโก้ FOCAL แบบนี้นะครับติดได้ทุกแนว จะแนวนอนแนวตั้งแนวตะแคงนะครับ ได้หมดนี่นะครับเพราะว่าเป็นตู้แล้วก็จะมีในส่วนของลำโพงเข้าแบบนี้นะครับสามารถติดตั้งแบบวางกับพื้นก็ได้ใส่ตีนตุ๊กแกไว้ยกเข้ายกออก เผื่อว่ารถต้องการพื้นที่ในการใช้งานพื้นที่ใช้สอยนะครับแล้วก็ได้มากถึงสองตู้ด้วยกันนะครับอันนี้จะมาพร้อมกับตัวแอมนะครับเป็นตัวนี้นี่นะครับ สองจุดสามห้าศูนย์ เอฟ ดี ตัวนี้นะครับ เป็นแอมจาก FOCAL นะครับเป็นเซต FOCAL เลยก็ว่าได้นะครับติดตั้งไม่ยากนะครับประหยัดพื้นที่แอมตัวไม่ใหญ่สามารถวางซ่อนได้แบบอิสระเลยนะครับเพราะว่าตำแหน่งการติดตั้งก็ไม่ต้องซีเรียสเพราะว่าตัว power เนี่ยไม่ใหญ่เพียงแค่เดินสายลำโพงที่ออกจากตัว power นะครับมาเข้าที่ซับก็ใช้งานได้แล้วนะครับก็เดี๋ยวไปดูงานติดตั้งว่าติดตั้งจุดไหนบ้างคันนี้เป็นรถ Ford Ranger นะครับสี่ประตูนะครับติดตำแหน่งไหนบ้างแล้วเสียงดีไหมไปลองดูกันดีกว่าครับ ครับคุณผู้ชมตอนนี้รถ Ford คันนี้ก็ติดตั้งในส่วนของ sub FOCAL แบบ Twin เสร็จเรียบร้อยแล้วครับต้องบอกว่า sub แบบ Twin นั่นก็คือมี sub ที่เป็นตู้มาสองตู้นะครับในตัวตู้ sub ทั้งสองตู้เนี่ยจะไม่มีแอมนะครับแต่ว่าจะมี power มาขยายนี่นะเรียกว่ากำลังก็ดีขึ้นไปอีกเพราะว่ามี power แยกมาขับ sub มากถึงสองตู้ด้วยกันเบสก็จะออกแนวนุ่มๆฟังสบายๆสไตล์ FOCAL นะครับแล้วข้อสำคัญรถคันนี้เป็นลูกค้าเก่าของ Mirage ด้วยติดตั้งชุดลำโพง FOCAL ไปแล้วนะครับแล้วก็มีในส่วนของการปรับจูนผ่าน ดี เอส พี Alpine อาร์ หกร้อย บวกกับพอเราเปลี่ยนตู้ sub เป็นแบบ Twin นะครับเข้าไปในรถ Ford คันนี้แล้วบอกได้เลยว่าฟังดีมากๆรายละเอียดเครื่องเคาะลำโพง FOCAL ฟังดีอยู่แล้วแล้วพอมีเบสนุ่มๆเพิ่มเข้าไปนี่ถือว่าตอบโจทย์มากๆในรถคันนี้เสียงดีขนาดไหนเราไปฟังกันดีกว่าครับ
I bless the day I found you. I want to stay around you. And so I beg you, let it be me. Don't take this heaven from one. If you must cling to someone, now and forever, let It be me. Each time we meet love, I find complete love. Without your sweet love, what would life be? So never leave me lonely. Tell me you love me only, and that you'll always let it be me.
เป็นไงบ้างครับคุณผู้ชมนะครับรายละเอียดเครื่องเคาะของตัวลำโพง Focal ทำได้ดีนะครับแต่ว่าในส่วนของ sub ตัว Twin เนี่ยโหมัน sub มันลูกใหญ่นะครับมาจากแบบมาจากด้านหน้าพอเรากลับปรับจูนผ่านตัว processor แล้วนะครับรู้ได้เลยว่าโหเบสมาเป็นลูกเลยนะครับลูกใหญ่มากๆนะครับโอ้โหแบบว่าเกินตัวนะครับในส่วนของตัว sub Focal ตัวรุ่น Twin รุ่นนี้นะครับที่มามากถึงสองตู้เนี่ยให้ตัวพลังของตัวเบสนะครับไม่ได้แบบกระแทกนะครับแต่ว่าฟังนุ่มสบายๆถ้าคนชอบลำโพงสไตล์ Focal เบสนุ่มๆฟังสบายๆนะครับถือว่าตอบโจทย์มากๆกับตัว sub Twin ตัวนี้นะครับก็ฝากเอาไว้สำหรับคุณผู้ชมนะครับที่สนใจอยากติดตั้งชุดลำโพง Focal ในรถของคุณนะครับรวมถึง sub รุ่นใหม่ของ Focal ที่มีแอมป์ขับ sub แยกมาแบบนี้นะครับสอบถามกันเข้ามาได้เลยที่ Mirage Audio นะครับสำนักงานใหญ่ศรีนครินทร์นะฮะเบอร์โทร ศูนย์สอง ครับ สามแปดสาม สี่ห้าห้าห้า หรือว่าพิมพ์ at sign ตามด้วย Mirage Audio นะครับก่อนจากการฝากกดติดตาม Facebook YouTube กด Subscribe สั่นกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปดีๆวันนี้ผมลาคุณผู้ชมมาแล้วกับรถ Ford คันนี้กับคุณภาพเสียงดีๆแบบนี้พบกันใหม่คราวหน้าครับสวัสดีครับ